ทุกคนสวยมากต้องบอกอย่างนี้ครับนี่ยืนเฉยๆผมนึกว่าเปิดแอร์ครับเฮีย
ครับ ลมเข้า
นี่ลมผ่านใช่ไหมฮะ
รับฮวงจุ้ย
รับกระแสที่ดี
รับกระแส
รับกระแสได้ดีมากครับเพราะว่าเรารู้สึกได้จริงๆตรงนี้
ครับครับ ครับ
สวัสดีครับทุกๆคนครับมากันอีกแล้วกับกบร่อนนี่บอกเลยวันนี้อยู่กับกบ
คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า
อะไรครับพี่
อันนี้คือรายการฮวงจุ้ยมีเฮนะ
เดี๋ยวตอนนี้ถ้ากบมาก็ต้องเป็นรายการกบร่อนทีมงานยังไงตกลงวันนี้ยังไงตกลงเขาให้ผมมากบร่อน
ไม่ใช่ต้องรายการฮวงจุ้ยมีเฮเพราะอันนั้นเป็นรายการผม
อ้าววันนี้ผมมารายการพี่เหรอ
ใช่
ขอโทษครับพี่ครับ
จูนหน่อยจูนหน่อยจูนหน่อย
จูนหน่อยขอโทษครับพี่ครับ
ครับครับ
โอ้วันนี้กบก็อยู่กับพี่อานั่นเองแล้ววันนี้กบร่อนมาเฟียสกับฮวงจุ้ยดีมีเฮครับผม
ครับ ใช่ครับ
โอ้ต้องบอกเลยเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาเจอพี่อาวันนี้
ครับ
ปกติก็แอบติดตามรายการอยู่
โอ้ขอบคุณมากครับ
ก็เราก็ชอบส่วนหนึ่งแต่เราก็ไม่รู้ไปปรึกษาใครพอปอบอกให้มาผมบอกผมว่างทันที
ครับ ครับ
พี่อาพากบมาที่บ้านหลังนี้
ครับ
เพราะว่าเรามีฮวงจุ้ยดีๆอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหม
คือมันเป็นสาระน่ารู้ที่เกี่ยวกับทางศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับเลยอยากจะมาแนะนำนะฮะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยใช้ศาสตร์ฮวงจุ้ยอะไรเข้ามาประกอบ
ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่ทุกคนได้ติดตามฮวงจุ้ยดีมีเหตุเพราะศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับ1ชัยภูมิ 2คือกระแสทิศทางแล้วก็ชะตาของผู้อยู่อาศัยด้วย
ถูกไหม ครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องเกี่ยวข้องกันหมด
ใช่ครับต้องผูกกันทั้งหมด
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันครับเชิญครับพี่ครับ
ครับครับ
ดี
รอแล้วสวัสดี
สวัสดีเฮีย
สวัสดี
ครับขออนุญาต
เฮียสุรชัยนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับผม
ครับ ครับ
เอาละฮะเรามาเจอกับเจ้าของบ้านแล้วนะครับทุกคนครับต้องถามเฮียก่อนเลยว่าเฮียไปดลใจหรือไปยังไงถึงมาได้ที่ตรงนี้ครับ
ปี54น้ำท่วมปีนั้นน่ะเราก็มาเลือกถ้าเกิดน้ำท่วม
เราจะได้มาอยู่นี้
เราจะได้มาอยู่
ทำไมตรงนี้ถึงแบบคลิกกับเรา
ที่ตรงนี้นะผมดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นน่ะเอาหน้าหมู่บ้าน
หน้าหมู่บ้านเลย
ใช่ไหม
ครับครับ
ครับ
ผมดูแล้วว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดี เพราะมีองค์ประกอบเยอะความใหญ่โตมีน้ำมีต้นไม้อาจจะมองดูสภาพแวดล้อมที่มีเพื่อนบ้านที่ค่อนข้างจะดูดีแต่ทุกๆครั้งที่เราจะมาดูเราก็ต้องมีถามก่อนเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์เรื่องฮวงจุ้ยก่อน
ครับ ครับ
ครับ
เชิญอาจารย์เข้ามาช่วยดูว่าสิ่งที่เราดูเองเนี่ย
อ๋อ ดูเลย ครับ
บวกกับความเชื่อที่เรา
ครับ
นับถือกันอยู่มันให้ผลต่อเราไหม
คือเริ่มต้นนะฮะเวลาเรามาดูสถานที่เนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ปรับสภาพ
เดี๋ยวจะเห็นข้างๆเนี่ยจะเห็นว่าเป็นแปลงที่
ใช่ใช่
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
จากนั้นเนี่ยเราก็มาจับเข็มทิศดูปรากฏว่าบ้านเนี่ยด้านหลังเป็นทิศของฉลู
ครับ
ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อ๋อ ครับ
ส่วนเฮียปีเกิดนี่คือปีมะเสงฉลูกับมะเสงเนี่ยเขาเรียกว่าไตรภาคีหรือสาหะ
ครับ
ทำให้มีความผูกพันกับที่ที่ตรงนี้
อ๋อ
นะพอเข้ามาบรรยากาศแล้วก็รู้สึกว่าชอบจากนั้นเนี่ยนะในกระแสทิศทางเนี่ยเขามีการบ่งบอกด้วยนะว่าบ้านนี้เนี่ยเจริญในยุคเขาเรียกว่ายุคล่าง นะฮวงจุ้ยจะแบ่งออกเป็น3ยุค
ยุคล่างคือ ครับ
มียุคบนยุคกลางและยุคล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางด้านหลังเนี่ยทิศตะวันออกเฉียงเหนือคืออยู่ในยุคล่างคือยุค
อืมอืม
8นะครับจะมีบารมีอยู่ด้านหลัง หลังบ้านโชคลาภอยู่หน้าบ้าน
ครับ
นะซึ่งรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยพอเราดูแล้วมันมีองค์ประกอบที่อยู่แล้วเนี่ยทำให้รุ่งเรือง
อืม
เฮียถึงตัดสินใจจะซื้อที่แปลงนี้แ
อื
ใช่
ต่จากนั้นเนี่ย
ม
ถึงนำมาวาง แปลนต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประตู ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน
ครับ
โดยใช้ดวงนะฮะหรือภาษาจีนแล้วปหยี่ซีเถียวนะ
อือฮึ
สี่เสาแห่งโชคชะตาเนี่ยมาจับ ว่าควรอยู่ในตำแหน่งห้องไหนทิศไหน
อ๋อ
อันนั้นคือพื้นฐานโดยรวม
แล้วเรื่องดวงอันนี้ผมต้องถามอย่างที่พี่อาบอกว่าเรื่องดวงต้องเอามาจับทีนี้ถ้าคนในบ้านมีหลายคนอะเราจะเอาดวงคนไหนมาเป็นหลักหรือดวงคนไหนมาประกอบครับ
ครับ ครับ ก็ เราต้องเน้นของผู้นำก่อนอย่างเช่นคนที่เป็นผู้นำในบ้านคนที่หาเงินเข้าบ้าน
อ๋อ
คนนั้นเป็นหลัก นะครับ
ครับบ้านนี้ใช้ของเฮียหรือว่าของซอครับ
ก็ครอบครัวนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเราเป็นหลัก
ครอบครัว
ดูรวมๆดูรวมๆ
ใช่
ใช่เราเป็นหลัก
ด้วยแต่ว่าต้องมีคนหนึ่งที่เป็นหลัก
ของจีนเนี่ยเขาจะยึดผู้ชายเป็นหลัก
ครับ
เป็นผู้นำบ้าน
อืม
ทีนี้ในดวงชะตาแล้วเนี่ยของเฮียเนี่ยอยู่ในถนนชีวิตที่เกื้อหนุน
อื
นะครับ
ม
แล้วก็ชื่อ การเป็นผู้นำเนี่ยก็ใช้เฮียเป็นผู้นำเพราะฉะนั้น
ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยจึงถูกโฉลกกับเฮียเขา
อืม
นะครับแล้วก็เกี่ยวกับพลังธาตุด้วย
ครับ
นะฮะเฮียเป็นคนธาตุทองซึ่งดิถีอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเป็นบ้านธาตุดินนะฮะประตูก็เปิดทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นธาตุดิน ก็ส่งเสริมให้เฮียเนี่ยมี
อืม
ความสมดุลของเบญจธาตุทั้ง5นะครับ
ครบเลย
ใช่ครับ
อืมแล้วเรื่องประตูทางเข้าอย่างเงี้ยครับเราต้องมีการดูไหมครับการวางไหมครับว่าอยู่มุมไหนของหน้าบ้าน
มีครับ ใช่ใช่
โอ้
ที่ตรงนี้เวลาเราวัดกระแสมาแล้วเนี่ยนะจุดรุ่งเรืองเนี่ยอยู่ฝั่งนี้พื้นที่ตรงนี้ด้านหลังที่กำหนดให้เนี่ย
ครับ
จะต้องสูงกว่าฝั่งนี้เล็กน้อยอาจจะสักประมาณนิ้วหนึ่งก็ได้เพื่อให้กระแสน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ครับเชิญเฮียก่อนเลยครับ
ไหลจากด้านขวาไปทางด้านซ้าย
มันเหมือนจะเทเทมาทางนี้
ใช่
อ่า
แล้ว พอจุดรุ่งเรืองเข้าตรงนี้
ครับ
น้ำทิ้งต่างๆเนี่ยต้องออกทางซ้าย น้ำประปาต้องเข้าทางขวานะฮะ
คือเป็นเหมือนกระแสน้ำที่แบบไหลเข้ากับไหลออกด้วย
ใช่
มีผล
คือเสื่อมเราต้องให้ออก
อืม
เพราะฉะนั้นท่อน้ำจะออกฝั่งนู้นซีกนู้นทั้งหมดเลย
ใช้แล้วน้ำที่ใช้แล้ว
ทั้งด้านข้าง ด้านหลังใช่นะฮะเป็นน้ำเสีย
คือเป็นท่อพูดง่ายๆว่าเป็นท่อน้ำทิ้งของบ้าน
ถูกต้อง
จะไหลออกฝั่งนู้นทั้งหมด
ฝั่งนู้นทั้งหมด
ครับ
เข้าจะเข้าทางฝั่งนี้
อืม
ประปาเป็นน้ำดีเข้าฝั่งนี้
อืม
นะด้านขวา นะก็เท่ากับว่าพื้นที่ตรงนี้เราปรับ สภาพให้สอดคล้องกับทิศทาง
ครับ
ของตัวกระแสน้ำ
ครับ
ซึ่งเป็นหลักหนึ่งใน ตำราซาหะซีเกตนะครับคนเขาเข้าใจไงว่าฝั่งด้านขวาซึ่งเป็นฝั่งของเสือขาวเนี่ย ไม่ควรเคลื่อนไหวซึ่งอันนั้นเป็นเบสิก
อ๋อมันจะมีเหมือนแบบถ้าเป็น basic น้ำอยู่ฝั่งนู้นอย่างนี้เป็น
มันใช้ไม่ได้ ใช่
standard ทั่วไปแต่ละหลังไม่เหมือนกันต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ ไม่เหมือนกัน หลังนี้ที่เราใช้ศาสตร์เข้ามาเนี่ยเราใช้หลายตำรามาก
ครับ
นะครับต้องเข้าใจว่า จะใช้หลักเดียวเนี่ยเข้ามาตัดสินไม่ได้
คือจริงๆก็มีหลายศาสตร์เหมือนกัน
หลายวิชาหลายวิชาในหลักฮวงจุ้ย
หลายวิชา นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เรานำมาประกอบกัน
ใช่
ประมาณนั้น
นะครับต้องดูชัยภูมิดูเหตุและผลว่าควรจะใช้วิชาใดเข้ามา
ครับ ครับตอนแรกที่พี่อ่านมาบอกว่ามันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ในความรู้สึกถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะต้องมีคำถามต่างๆนานาแหละ
ครับ
ของเฮียมีคำถามไหมครับตอนพี่อ่านบอกน้ำต้องอยู่ฝั่งนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้จากที่เราแบบเฮ้ยน้ำต้องอยู่แบบอะไรนะ standard แบบทั่วไปแบบที่พี่อาบอก
ครับ
ไม่ใช่เพิ่งจะครั้งแรกที่เรารู้จักอาจารย์เขา
ครับ
ครับ
เรารู้จักมานานแล้วเรายังมีธุรกิจมีนู่นมีนี่
ครับ
ครับ
อาจารย์ก็ไปช่วยดู
อืม
ซึ่งผลบวก มีเยอะเพราะนั้นเราก็เลยเกิดความเชื่อว่าถ้าอาจารย์พูดส่วนใหญ่เราก็คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วก็ส่งผลดีต่อผมเองและครอบครัว
ครับ
เดี๋ยวเราเดินดูไหมเดินดูรอบก่อน
ได้ครับเอาโซนด้านหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไป
หน้าก่อนด้านหน้าก่อนแล้วค่อยไปด้านข้าง
ด้านในตัวบ้านแล้วก็ด้านหลังดีกว่าครับเราไล่จากด้านหน้าเข้าไป
เชิญเชิญเชิญ
ครับครับ
เมื่อกี้ครับเราก็อยู่ฝั่งนู้นซึ่งเป็นฝั่งขวาของตัวบ้านเนาะอันนี้ขยับมาอีกฝั่งหนึ่งครับพี่
ครับ ใช่ครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะว่า หลักของสี่สัตว์เนี่ยฮะด้านหลังเต่าดำนี่คือต้องทึบ
ครับ
ด้านหน้านี่เป็นหงแดงไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะ
เอาได้แชมป์ไปแล้วนี่
<laughs> ต้องเป็นลานโลก
อ๋อ
ซ้ายก็คือมังกรเขียวขวาก็คือเสือขาวก็คือจะต้องสมดุลให้สมมาตรกันอันนี้คือสี่สัตว์
ครับ ถ้าเราจะมองขวาหรือซ้ายเราหันหน้าเข้าตัวบ้านหรือเราหันหน้าออกตัวบ้านครับ
เราต้องมองว่าเราคือตัวบ้าน
อืม
นะตัวบ้านหันออกนอกบ้าน
โอเคแล้วเราก็จะเป็นขวากับซ้าย
ในการที่คุยกับคนที่ศึกษาทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัตินะครับอย่างเช่น
ครับ ครับ
ด้านหลังทึบเนี่ยก็คืออำนาจบารมีละ นะมีผู้อุปถัมภ์นะครับส่วนด้านหน้าโล่งเนี่ยคือโชคลาภ
ครับ
บริวารนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือเป็นผู้ร่วมงานผู้ชาย
ครับ และด้านขวา
ส่วนด้านขวาเป็นผู้ร่วมงานผู้หญิงและเหตุผลทำไม สีสันออกมาคือเป็นโทนของสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเนี่ยคือเป็นธาตุดินส่งเสริมประธานด้านหลังและส่งเสริม ปีเกิดและธาตุของทางเฮียสุรชัยด้วย
คือต้องนำมาผูกกันทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับ
เหตุผลที่ว่าประตูทำไมต้องเปิดตรงนี้
นั่นนะสิทำไมอยู่ฝั่งนู้นได้ไหมหรือขยับไปติดทางนู้นได้ไหมอย่างเงี้ย
นะครับ ครับเหตุผลคือ ในหลักตำราของอีกวิชาหนึ่งที่เรียกว่าหนับกะคิวแชร์นะครับอีกสำนักของนายโปอีนะครับ
ครับ อือฮึ
เขามีวิชาหนึ่งว่าหาประตูเปิดประตูใหญ่เพื่อรองรับกับดวงดาวของเขา
ครับ
นะซึ่งเป็นดาวหก นะฮะ
ตรงซุ้มนี้ประตูทางเข้า
ครับ
สูงมาก
ครับ
นะครับ
เราเปรียบเสมือนกับประตูเนี่ยเป็นปากของคน กระแสที่เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะกักเก็บเอาไว้แล้วเราก็กินเป็นอาหารของตัวบ้านได้แล้วห้องโถงเนี่ยก็ต้องสูงใหญ่
ครับผม ครับ
เพราะว่าจะได้เก็บพลังได้
เก็บพลังไว้อ๋อ
ใช่ครับ ติงจูเอี๊ยะเปรียบเสมือนกับเป็นผู้ใหญ่ภายในบ้าน
ครับ
นะครับท่านก็คอยปกปักรักษาและดูว่าใครไปใครมานะครับตลอดจนรับกระแสโชคลาภได้
ครับ
และตำแหน่งนี้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งของธาตุดินเพื่อส่งเสริมทางเฮียเขาด้วย
อ๋อ
นะครับ
ต้องถามเฮียตอนเลือกโคมไฟนี่มีได้สอบถามพี่อ่างบ้างไหมครับว่าเป็นโคมแบบไหนยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
รูปแบบเราก็เป็นคนเลือก ว่า
อืม
แต่ไม่มีแหลมๆเลยนะเป็นกลมๆหมดเลยนะ
ไม่มี ออก
ครับ
ฮะ
ก็ได้ยินว่าต้องไม่มีของแหลม
อื
ทิ่มลงมาเราก็เลย
ม
เสาะดูอยู่ตั้งนาน
ก็จะได้นี้
กว่าจะได้อันนี้อย่างเนี้ยสีเงิน เราสะท้อนกระจกสีทองก็เลยเงินทอง
อืม
ใช่ใช่เงินทองเป็นความหมายที่ดี
โอ้โห ดีผมชอบอันนี้
ใช่ครับครับ
หน้าบ้านเสร็จปุ๊บไปดูเตากันทางนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
ขออนุญาตนะครับเรามีหลักการในการที่จะ วางหรือติดตั้ง ไหมครับพี่
เตาเนี่ยฮะต้องหลบมุมมากที่สุดอย่างเช่นเปิดประตูมาปั๊บเห็นเตาเนี่ยนะฮะอันนั้นคือเสียละหมายความว่าจะมีคนมาแย่งลาภเรา
ครับ หมายถึงประตูไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอประตูในส่วน
ประตูนี้สมมติประตูใหญ่เข้ามาและอีกหลักหนึ่งก็คือว่า
ประตู
ตัวเตาไฟตรงนี้เนี่ย เขาวางได้ก็คือ มันมีตำแหน่งตัวทิศของเขา
ครับ
นะฮะอย่างเช่น ตรงเตาเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออก บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของรหัสตะวันตก
อืม
เตาไฟก็ต้องวางในตำแหน่งของรหัสที่ต่างกัน
อ๋อ
รหัสตะวันตกจะประกอบด้วยทิศตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนืออันนี้คือรหัสของบ้านเป็นรหัสตะวันตก
อือฮึ
ที่ผมเรียนให้ทราบว่าด้านหลังที่เราวัดทิศทางแล้วเนี่ย คือเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นรหัสตะวันตก
ครับ
ประตูเราเปิดเป็นรหัสของตะวันตกคือตะวันตกเฉียงใต้
ตะวันตก
เตาไฟก็อยู่ในตำแหน่งของตะวันออกซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่างรหัสกันอยู่แล้วสามารถวางเตาไฟได้ขณะเดียวกันก็คือรู้สึกจะเป็นดาวภูเขาสี่
ครับ
นะครับสามารถจะวางเตาได้
อืม
นะเลยดีไซน์ให้เตาเนี่ยอยู่ทางซีกของทิศตะวันออกของตัวบ้าน
อ๋อ
แล้ว
ครับผม
เขาก็มีหลักๆหนึ่งว่า เหตุผลอะไรทำไมต้องมีโต๊ะกินข้าวอยู่ทางทิศประธานเพราะบ้านหลังนี้เนี่ยออกเฉียงเหนือถูกไหม
อ่ะใช่
ประธานก็คืออยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือตำแหน่งนี้เลยวางโต๊ะอาหารโต๊ะทานข้าวดีที่สุดเพราะว่าจะ
อ๋อ
มีความมั่นคงนะครับมีประธานมีผู้สนับสนุน
ครับ
ผมก็เคยแนะนำเฮียบอกว่าถ้าเราต้องการที่จะวางบรรพบุรุษเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้
อืม
ท่านจะได้เห็นว่าลูกหลานเนี่ยเวลารับประทานอาหารมีการปรึกษากัน นะฮะอันนั้นคือเป็นเหตุผล
ใช่
ว่าจุดนี้เหมาะสำหรับการวางโต๊ะอาหารและก็มีรูปบรรพบุรุษเนี่ยอยู่ ใช่
มาทางด้านนี้น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นทำไมเราถึงวางห้องนั่งเล่นไว้ตรงนี้แล้วมีประตูเข้าออกหลายด้านมากๆครับพี่
ครับ อันนี้เป็นประตูของทางทิศเหนือ
อือฮึ
ซึ่งเป็นประตูของอนาคตปัจจุบันนี้เราอยู่ยุค8 นะฮะตอนนี้เราเผื่อไว้สำหรับ
ครับ
เผื่อยุค9หลังจาก 2567 แล้วเนี่ย
ครับ
เราจะใช้ประตูนี้เป็นประตูหลักเราเผื่อเลยเ
เอาเลย
เพราะนี่คือปลายยุค8
ผื่อไว้เลย ใช่อีกไม่กี่ปีเองพอข้าม
ก็จะเข้า
2567 แล้วจะเข้า
ยุค 9 แล้ว
ยุค 9แล้วนะแต่ก็มีจุดหนึ่งก็คือว่า ประตูเนี่ย จะดูว่ามันเหมือนกับจะชนกัน
ใช่
พอเวลาเราใช้เนี่ยตรงนี้เราก็ต้องปิด เรามาเข้าตรงนี้แทน
เราไม่เปิดพร้อมกัน
ใช่
ว่าอย่างนั้น
ครับและอีกอย่างนึงก็คือว่า ด้าน ในเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นกำแพงมันไม่ได้ทะลุออกทีเดียว
ไปสังเกตจะรู้ว่าทั้งสองบานนี่
ครับ
ขนาดอาจจะพอๆกันแต่ความตรงไม่เท่ากันก็คือวิ่งเข้ามาแล้วเอี้ยวมานิด
ครับ
อ๋อนี่ขอบมันจะเหลื่อมๆกันนิดนึงผม
ครับ
แอบเห็นอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็
สาเหตุที่ประตู เปิดแล้วชนกันไม่ได้เพราะ
เขาเหมือนกับว่าจะเสียทรัพย์นะฮะอย่างเช่น
ไหลออก
เราทานอาหารทางด้านหน้า
ครับ อืม
ปรากฏว่าทานมาปั๊บออกด้านหลังหมดเลย
อื
ถึงว่า
ม
ไม่ควรจะมีประตูชนกัน
เข้ามาปุ๊บออกปั๊บ
แต่มันมีข้อยกเว้นไงฮะอย่างเช่นว่าถ้าด้านหลังเป็นกำแพงทึบ
ครับ
นะมันก็จะเป็นข้อยกเว้น นะว่ามันยังกักเก็บตัวกระแสได้อยู่
อ๋อมันออกไปมันก็ไม่พ้นตรงนี้อยู่ดี
เด้งกลับเด้งกลับ
ใช่ ครับ
มันก็จะเด้งกลับเข้ามาได้
ครับ
โอ้เปิดมาที่ห้องครัวไทยนะฮะ
ในหลักของรหัสตะวันออกกับตะวันตกแล้วเนี่ยเตาไฟมันต้องอยู่ต่างรหัสกับประธานเพราะฉะนั้น
อืม
เลยมีการดีไซน์ว่าเตาไฟควรอยู่ทางทิศตะวันออก
อืม
และในอีกหลักหนึ่งของเขาเรียกว่าดาวเหินนะฮะจะมีดาวภูเขา4อยู่ณตรงนี้เพราะฉะนั้นวางเตาไฟได้ แต่ทำไมต้องวางเอียงๆเหตุผลคือว่า
นั่นแหละสิ
เฉียงเฉียง
ปกติแล้วเตานะฮะต้องวางในตำแหน่งที่เสื่อม ซึ่งต่างรหัส
อ๋อ
ถูกไหมฮะแต่เราให้หน้าเขาอะตัวสวิตช์เนี่ยไปอยู่ที่รหัสเดียวกัน มันจะเฉียงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ครับ
นะอันนี้คือเป็นลักษณะของการวาง
ครับอันนี้ห้องครัวเสร็จเรียบร้อย
ครับ
นี่ก็ทะลุออกไปได้
เหตุผลของการ ไว้เตาไฟต่างๆรู้เรียบร้อยไปโซนอื่นของบ้านกันต่อครับ
ใช่ใช่ ครับ ได้ครับครับ
ตรงนี้ก็ได้ครับมาเชิญครับ
เดินเชิญเชิญเชิญ
มีห้องรับแขกมีห้องนั่งเล่นนะครับห้องเยอะมากครับผม
อ่า
เอาละครับมาถึงห้องรับแขก
ครับอันนี้คือห้องรับแขก
ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับโซนขวาของตัวบ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
โซนนี้จะเป็นทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก
ใช่ทิศตะวันตกอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะว่า บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นรหัสตะวันตก
ครับ
เพราะว่าประธานอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเพราะฉะนั้นทิศตะวันตกก็เป็นทิศที่ว่าอยู่ในรหัสเดียวกันนะฮะอันนี้ก็อยู่ในตำแหน่งของอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องนี้เลยเหมาะสำหรับวางห้องรับแขกทางฝั่งนี้ทิศนี้เป็นทิศตะวันตกคือใช้สีขาวแต่ก็มีของสีน้ำตาล
ครับ อืม เป็นห้องรับแขก แอบมีมาตัด
น้ำตาลนี่คือดินมาเสริมทองก็เสริมเฮียเขาอีกเพราะเฮียเขาเป็นธาตุทอง
เล็กๆดิน ผมได้ความรู้เยอะเลยเพราะผมว่าอาจจะธาตุเดียวกับเฮีย
<laughs>
เดี๋ยวเราดูห้องต่อไปครับ
บันไดนะฮะก็ต้องให้เดินเนี่ยปลอดภัยต้องใหญ่พอสมควร
ใช่
ตัวขั้นแต่ละขั้นเนี่ย
ก็จะไม่สูงไม่ชันมาก
ไม่สูงไม่ชันยึดถือความปลอดภัยไว้ก่อน
เฮียเดินกับพี่อาสบายๆในสองคนเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วบันไดนะฮะ
ครับ
จะต้องวนตามเข็มนาฬิกา
ผมมีลูก3 คน
ครับ
นี่เป็นห้องลูกสาวซึ่งอาจารย์ดูไว้ว่าควรจะอยู่ฝั่งนี้
ลูกสาวเนี่ยจะเป็นคนธาตุทอง ทองดีถีแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงจัดให้อยู่ทางโซนทิศตะวันออก
ครับ ครับ
เพราะว่า
เนี่ย
ทองต้องตัดต้นไม้ถึงจะมีโชคลาภสำหรับตัวเอง
อ๋อ
อันนี้ของ
นี่ ลูกชาย
ลูกชาย
เดี๋ยวเปิดดูก่อน
คนที่เท่าไหร่เนี่ย
เปิดเลยคนเล็ก
อันนี้คนเล็กนะคนเล็กเนี่ยเขาต้องการธาตุดิน
3 คนก็คือ
ธาตุดิน
ใช่เพราะฉะนั้นเลยว่าอยู่ทางโซนทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นธาตุดินอันนี้ห้องพระ
ถึงห้องพระ
ตรงนี้ถ้าเทียบก็เหมือนกับว่าเป็นบริเวณถ้าผมมองนะเป็นบริเวณ
ครับ
ด้านตรงกลางชั้นบน
ถูกต้องสังเกตว่าทิศตรงนี้เนี่ยมันจะตรงกับ ด้านล่างห้องทานข้าว นะ
อื
ซึ่ง
ม
ด้านบนก็เป็นตำแหน่งของทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ซึ่งเป็นตำแหน่งประธาน
อืม
นะผมเลยกำหนดตำแหน่ง นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะมาอยู่ณตำแหน่งนี้
อื
ก็จะส่งเสริมเกี่ยวเรื่องอำนาจบารมีความมั่นคงและผู้อุปถัมภ์
ม ครับ ครับ
อีกอย่างก็คือเป็นตำแหน่งฉลูกับมะเสงเขาเรียกว่าไตรภาคีเป็นสาหะ
อ๋อที่เราบอกกันตั้งแต่เริ่มรายการ
ใช่
ใช่
ก็เอาธาตุดินเนี่ยมาส่งเสริมทางเฮียเขาซึ่งเป็นธาตุทอง
ก็จะส่งเสริมกันไปอีก
ใช่ครับ
ครับผม
ก็ไม่ขัดแย้งกัน
ครับผม
ครับ
เป็นการส่งเสริม
สวยงามมากจริงครับบ้านหลังนี้ ถัดมาครับสำหรับห้องถัดไป
นี่ อ๋อนี่ไม่มีอะไรนี่เป็นห้องเก็บของเฉยๆไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ห้องขึ้นไปซ่อม
ครับ
บำรุง นี่ห้องลูกชายคนโต
ครับอันนี้อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ไว้ตำแหน่งครับ
นะครับห้องนี้ ลูกชายเขาเนี่ยต้องการธาตุทอง
อือฮึ
นะครับก็เลยว่าให้ดีไซน์อยู่ตรงนี้ คุณกบเห็นไหมว่า ฝั่งซ้ายมองเห็นถึงฝั่งขวา
ใช่ทะลุกันออกหมดเลยฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้ค่อนข้างจะสมมาตร
อ
นะ
ื
ซ้ายขวาเท่ากันบ้านนี้จะไม่มีเว้าเว้าแหว่งแหว่งเลย
ม สวยงามมากแล้วก็บอกเลยว่า โอ้ยในฝันเลยอ่ะ
<laughs> นี่ห้องผมกับภรรยาเอง
ยัง ครับ
ใช่ครับ
ก็
สาเหตุที่ต้องวางด้านล่างครับพี่หนึ่งเฮียไม่ขึ้นด้านบนอันนี้เราทราบอยู่แล้ว
ครับ ใช่เพราะเป็นผู้สูงอายุนะฮะเราต้องเผื่ออนาคตไว้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตำแหน่งห้องเนี่ยก็เป็นตำแหน่งของมีดาวภูเขาอนาคตอยู่นะครับแล้วก็ เป็นดาวมงคลนะฮะขณะเดียวกันตรงนี้ก็เป็นทิศของธาตุทองเสริมทอง
ครับ
และเป็นตำแหน่งของ ความหมายของคำว่าพ่อด้วย
อ๋อ
นะครับ
คือเป็นมุมของบ้าน
คือใน 8ทิศนะฮะ 8ทิศเขาจะมีตำแหน่งของแต่ละบุคคลอยู่นะครับ
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้น
อย่างเช่น ทิศนี้คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือคือพ่
ตะวันตกเฉียงเหนือ
อ
ครับ
ส่วนทิศของแม่คือทิศตะวันตกเฉียงใต้
ตะวันตกเฉียงใต้
นะครับ ทิศของลูกคนเล็กก็คือตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
นะครับ ทิศของลูกชายก็คือทิศตะวันออกลูกชายคนโตนะฮะ
แล้วผมชอบห้องนี้มากๆคือ เปิดมาปุ๊บเนี่ยจะรับอากาศจากสวนก็ได้หรือจะเดินชมสวนได้เลยช่วงเช้า
ใช่ใช่ใช่
ผม
ๆอันนี้ต้องปิด
มีสองห้องในห้องเดียว อันนี้ก็ถือว่าอีกห้องหนึ่ง
อันนี้เปิดมานี่อีกห้องหนึ่ง
ครับ
ซึ่งที่เราเข้าใจกันถ้าเป็นห้องน้ำแต่อันนี้ไม่ใช่
เปิดได้อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นห้องแต่งตัวก่อน
เปิดมาปุ๊บเป็น ห้องแต่งตัว
เพราะว่า
แต่
นี่
ห้องน้ำอยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง
ห้องน้ำ อยู่ข้างในของห้องแต่งตัวอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครบอกว่าเปิดเข้ามาแล้วเจอห้องน้ำไม่ใช
ไม่ใช่
่
ไม่ใช่
เป็นห้องซ้อนห้อง โอ้โหลึกซึ้งครับลึกซึ้ง
คือห้องน้ำเนี่ยเราต้องพยายามหลบไม่ให้ชนเตียงแล้วก็การวางชักโครกเนี่ยบ้านหลังนี้ทั้งหลังเลยนะฮะ จะไม่ตรงกับนักษัตรปีเกิดอะไรเลย จะตรงกับราศีบนเพราะฉะนั้น
อื
จะไม่มีผลกระทบต่อปีเกิดใครในบ้านหลังนี้
ม ครับ
อีกจุดหนึ่งก็คือว่าการเดินท่อน้ำทิ้งเนี่ยจะไม่วางพาดข้ามจากส่วนหนึ่งไปส่วนหนึ่ง
ต้อง อืม
จะเดินเลาะตามกำแพง
อ๋อ
เหตุผลคือว่าถ้าเราเดินข้ามเนี่ยเปรียบเสมือนกับผู้อยู่อาศัยในบ้านเนี่ยต้องลอดท่อ
อ่าฮะ
ซึ่งจะไม่เป็นมงคล
อ๋อครับผม
นะฮะ ข้อดีของการที่เราสามารถจะเข้ามาและดีไซน์ออกแบบทั้งหมดเนี่ยเราสามารถกำหนดจุดที่ไม่มงคล ต่างๆให้หลบเลี่ยงให้หมด ด้านข้างเนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่ นะครับใช่ครับเพราะว่าเราต้องการที่จะ
ฝั่งนี้
เอาร่มไม้เนี่ยเพื่อบังแดด
ในอนาคต
ฮะเพราะว่าทิศนี้เป็นทิศของตะวันตกทั้งหมด
อ๋อ
แดดจะค่อนข้างจะแรง นะฮะต้นไม้เลยว่าให้เป็นไม้ใหญ่ไว้ดีกว่าไม้ดอกไม้ประดับ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีบ้านข้างๆก็เป็นตัวบังแดดอยู่แล้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
ถูกไหมฮะ
ถ้ากั้นอีกมันก็จะเป็นสองชั้นก็จะกันกันไปกันกันมา
มันจะทึบเกินไป ครับ
แล้วก็อาศัยร่มเงาจากบ้านเขาด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับผม มาดูโซนหลังโซนหลัง
สังเกตนะฮะฝั่งนี้สูง
ฝั่งนี้จะสไลด์ไปเรื่อยๆ slope ไปทางนู้น
แล้วก็สไลด์เทไป นะ ก็คือจุดรุ่งเรืองเนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่า นะแล้วก็ไล่ไปสู่จุดที่เสื่อมใช่ครับ
ไล่ไป slope ฝั่งนู้นนะครับอย่างที่พี่อ๋าได้บอกไปว่าฮวงจุ้ยออกแบบได้แล้ววันนี้เราได้เห็นว่าเฮียได้ออกแบบนั้นมาแล้ว
ใช่ ครับ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ครับ
แล้วทุกท่านก็สามารถออกแบบได้เช่นกันเพียงแค่เรารู้หลัก
ครับ ครับ
แล้วทำให้เหมาะสมกับตัวเราให้ส่งเสริมตัวเรา
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียด้วยที่ให้เราได้มาเยี่ยมเยียนขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณเจ้าของช่องที่ให้ผมได้มา
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดียินดีครับยินดีครับ
featuring ด้วย นะครับก็ติดตามได้ฝากช่องนิดนึงฝากช่องนิดนึง
ครับ ติดตามนะฮะสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์นะฮะทาง Facebook นะครับ Fengshui Biz Designer หรือ www นะฮะ fengshuidesigner.com นะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อันนี้ช่องทางติดต่อส่วนใน YouTube ก็ search ไปได้ที่ฮวงจุ้ยดีมีเฮนะครับทาง KIT MUSIC กดไลค์กดแชร์กด
ใช่ครับ
Subscribe ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็อย่าลืมกบร่อนด้วยเช่นกันไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ตอนนี้กบร่อนมีเพจ Facebook แล้วด้วยนะครับฝากด้วยฝากด้วยขอบพระคุณครับวันนี้ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ทุกท่านนะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับไปแล้วจ้าเจอกัน
ครับขอบคุณครับ